สิ่งที่เราทำมันมาจากใจแล้วทุกคนต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด การที่เรามีเงินครูจะไปจ้างใครยังไงก็ได้ทุกคนง่ายมาก จ้างอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ทุกคนคะถ้าวันนี้เราทำดีแล้ว ทุกคนนะคะจะจำเราในบทบาทของการที่ทำดีทุกคน ทุกคนจะจำครูได้ในบทบาทของที่ว่าถ้าไม่ดีครูไม่ทำใช้สินค้าครูแล้วต้องกล้าใช้คุณดูนะคะ คุณคะ ถ้าหากว่าครูเป็นคนโนเนมเป็นคนที่ยังไม่มีคนรู้จักแล้วอยู่ๆเอาสเปรย์มาฉีดเข้าปากเข้าคอเข้าตาทุกคนใครจะกล้า แต่ถ้าครูสร้างตัวตนมาได้เข้าปีที่5แล้วสเปรย์ของครูขายไปแล้วเป็นล้านล้านขวดทุกคนคะ นี่คือความมั่นใจ นี่คือสิ่งที่ครูสร้างมา อย่างไม่เคยขาดเลย ถ้าไม่ดีครูจะไม่ทำเพราะถ้าครูทำทุกคนต้องบอกเลยว่ามันต้องดีเห็นไหมสินค้าขายได้เพราะมันต้องดีถ้าออกจากมือครู นี่แหละเป็นสิ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนว่าทำไมครูถึงออกมาหน้ากล้องทุกวันทำไมพวกคุณที่เป็นทีมงานไม่มาแชร์ ไม่มาเชียร์ ไม่ให้ครูเป็นเครื่องมือ ครูไม่ได้ต้องการยอดแชร์นะทุกคนเพราะครูไม่ต้องการโด่งดัง ครูเป็นคนชอบแบบอิสรภาพไม่ชอบที่จะมีชื่อเสียงด้านใดก็ตามแต่การมีชื่อเสียงของครูในครั้งนี้หรือการที่ให้ทุกคนแชร์ครูให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ ทุกคนครูกำลังทำการตลาดให้ทุกคนอยู่ เพราะคนที่จะรู้จักสินค้ามากที่สุดคือครู ครูไม่ได้เดินไปตึ๊ดๆๆขอผลิตสินค้านะไม่ใช่สเปรย์อันนี้ก็เป็นสเปรย์บุญมาจากสถานที่บุญที่ครูไปปฏิบัติธรรมแล้วเจอกับเจ้าของโนฮาว มาจากญี่ปุ่นนะคะมาปฏิบัติธรรมแล้วมาทำบุญวันเกิดเสร็จแล้วถูกโฉลกถูกตาถูกใจครูกับบอสก็เลยให้โนฮาวเรามานะคะให้โนฮาวเราแล้วก็ แบบให้เราไปผลิตกับโรงงานใหญ่ของเขาเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มาเล่นๆนะคะทุกคนทุกอย่างมี story ทุกอย่างคือเรื่องจริงทุกอย่างมีเรื่องเล่าคนที่เล่าได้ดีที่สุดคือใครคือครูคนที่บอกได้ดีที่สุดคือใครคือครู ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันมีส่วนประกอบของอะไรบ้างก็ตาม จริงไหมคะแต่คนที่จะกล้าใช้ทุกคนคะเขาต้องได้ยินจากปากเจ้าของไหมการแชร์ครูสำคัญที่สุดค่ะเพราะครูคือเครื่องมือที่ดีที่สุดในตอนนี้ การที่คุณไปโฆษณาเองการที่คุณไปไลฟ์มันก็ดีอยู่แล้วมันก็ number one อยู่แล้วแต่จะดีไหมคะที่คุณมีเครื่องมืออย่างครูไปช่วยทุ่นแรงนะคะแค่แชร์ไปหน้าฟีดเองทุกคนไม่ได้เดือดร้อนตรงไหนหรอกนะคะครูก็พูดพูดพูดไปในสิ่งที่ ครูตั้งใจจะพูดโอเคไหมคะทุกคนคะนี่แหละนะคะการที่ครูประสบความสำเร็จมาจนถึงวันนี้การที่ครูยิ่งใหญ่ยอดขายทะลุเบอร์นี้ส่งออกไปแล้ว 60-70 ประเทศทุกคนไม่ต้องแปลกใจเพราะครูไม่เคยหยุดทำ เพราะครูไม่เคยหยุดทำผู้คนจะเห็นครูมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผู้คนก็จะหลั่งไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีวันหยุดค่ะ คนจะหลั่งไหลเข้าแบรนด์ไม่มีวันหยุดจำไว้เพราะครูไม่เคยหยุดที่จะออกมาส่งต่อเข้าใจนะคะทุกคนแล้วครูก็ไม่หยุดที่จะผลิตสิ่งดีๆเพื่อไปตอบแทนผู้คนเพื่อให้ผู้คนนะคะได้ขายสินค้าแล้วมีเงินแล้วมีชีวิตที่ดีให้คนที่เจ็บป่วยรวยได้ให้คนที่เจ็บป่วยมีทางรอดเพราะฉะนั้นคุณเชื่อครูเหอะว่าครูทำอะไรต้องดีนะคะถ้าไม่ดีครูไม่ทำถ้าครูทำมันต้องดีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นสินค้าครูไปอยู่ในมือคุณคุณ เชื่อมือเชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจอะค่ะนะคะว่ามันสุดและมันสุดจริงๆเพราะฉะนั้นเนาะเวลาครูมานะคะก็ฝากนะคะพี่น้องนพเก้าทุกคนฝากแชร์เข้าไปในกลุ่มแล้วฝากทุกคนแชร์ไปหน้าฟีดฝากทุกคนแชร์ไปในกลุ่มที่คุณอยู่แล้วเขาสามารถให้แชร์ได้เพราะว่าให้ครูค่ะช่วยคุณเถอะ ครูไม่ต้องการโด่งดังจากการที่คุณแชร์นะคะครูบอกเลย แต่ให้ครูช่วยคุณเถอะให้ครูเป็นกระบอกเสียงเล็กๆเสียงหนึ่งให้คุณให้ครูเป็นคนพูดให้ครูช่วยคุณพูดให้ครูช่วยประชาสัมพันธ์ให้ครูสร้างตัวตนเพื่อให้คนที่จะซื้อคุณมั่นใจดีไหมคะฝากไว้นะเพราะหลายคนไม่แชร์ครูหลายคนไม่ดูครู ครูไม่เคยโกรธเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของครูที่จะต้องโกรธหรือแคร์แต่ครูกำลังช่วยคุณครูอยากให้คุณรวยอยากให้คุณมีเงินเยอะๆจะได้ช่วยกันสร้างบุญจะได้ชีวิตคุณจะได้ดีเหมือนชีวิตครูอะเวลาชีวิตมันดีทุกคนมันลันลามากมันไม่ทุกข์อะมันโคตรลันลาเชื่อครูนะชอบแบบไหนทำแบบนั้นกันโอเคชอบรวยก็รวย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 อย่างปานี่รวยแบบตั้งใจรวยอย่ารอรวยเพราะบังเอิญนะจำคำครูไว้นะ จงรวยเพราะตั้งใจรวยอย่ารอความรวยรอให้มันบังเอิญอย่ารอค่ะ มาตั้งใจรวยไปกับครูครูบอกคุณได้คำเดียวว่าครูไม่ปล่อยมือใครค่ะถ้าใครไม่ปล่อยมือครูโอเคนะคะ